สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่พอดแคสต์ Talksi Gamer ที่พาทุกคนย้อนรอยประวัติศาสตร์วงการเกมกับผมนิกครับ
และผมบอสครับ วันนี้เราจะพาทุกคนไปเจาะลึกอีกหนึ่งเหตุการณ์สำคัญในโลกของเกมคอนโซล ที่แม้ชื่อแบรนด์จะยังคงแข็งแกร่ง แต่รุ่นนี้แหละที่หลายคนมองว่าเป็นรอยด่างครั้งแรกของ Sony
PlayStation 3 ความพ่ายแพ้ครั้งแรกของ Sony
ก่อนจะเข้าเรื่อง PS3 เราต้องย้อนกลับไปดูความยิ่งใหญ่ของ PlayStation 2 ก่อนครับ เพราะมันคือเครื่องคอนโซลที่ขายดีที่สุดในประวัติศาสตร์
ใช่ครับ PS2 คือระดับตำนาน ยอดขายทั่วโลกทะลุ 155 ล้านเครื่อง เกมระดับเทพเต็มไปหมด ทั้ง Final Fantasy X Metal Gear Solid 3 Shadow of the Colossus God of War คือยุคนั้น Sony คือราชาแห่งวงการเกม
และเมื่อคุณเป็นราชามานาน มันก็มีโอกาสจะประมาท Sony เต็มไปด้วยความมั่นใจ และความมั่นใจนี่แหละที่ทำให้ PS3 เดินเข้าสู่เส้นทางที่ลำบากที่สุด
ปี 2006 Sony เปิดตัว PlayStation 3 พร้อมสเปคสุดล้ำ ชิป Cell Processor รองรับ Blu-ray HDD Wi-Fi HDMI แบบจัดเต็ม เรียกได้ว่าอนาคตของความบันเทิงอยู่ในเครื่องนี้
แต่รู้ไหมว่าเปิดราคามาเท่าไหร่ ในอเมริกาเปิดที่ 599 ดอลลาร์ ซึ่งเทียบกับ Xbox 360 ที่เปิดมาก่อนแค่ปีเดียว ในราคา 399 ดอลลาร์เท่านั้นนะครับ
ในยุคที่ค่าเงินไม่เฟ้อแบบปัจจุบัน 599 ดอลลาร์ คือแพงเกินรับได้สำหรับคนเล่นเกม แถมตอนเปิดตัวยังมีคำพูดของผู้บริหาร Sony อย่างเคนคุทารากิที่พูดว่า คนจะทำงานเพิ่มเพื่อซื้อ PS3 ก็ได้นะ
ประโยคนั้นกลายเป็นมีมถล่มเละครับ แฟน ๆ โกรธกันยกใหญ่ และมันกลายเป็นจุดเริ่มต้นของการไม่ฟังผู้บริโภคของ Sony ในยุคนั้น
หนึ่งในปัจจัยหลักที่ทำให้ PS3 ล้มเหลวก็คือชิป Cell ที่ Sony ภูมิใจมาก มันแรงก็จริง แต่โปรแกรมยากมาก
นักพัฒนาเกมหลายเจ้า โดยเฉพาะฝั่งตะวันตก พากันบ่นว่ายุ่งยากสุดๆ ต้องเรียนรู้ระบบใหม่หมด ทำให้เกมข้ามแพลตฟอร์ม อย่าง Assassin's Creed GTA 4 Call of Duty เวอร์ชัน PS3 ด้อยกว่าของ Xbox 360
ในขณะที่ Xbox ใช้สถาปัตยกรรมที่ใกล้เคียงกับ PC นักพัฒนาแฮปปี้เกมรันลื่น เรียกได้ว่าตอนนั้น Xbox ได้ใจค่ายเกมไปเต็มๆ
แม้ Sony จะมีเกม First Party เจ๋งๆ อย่าง Uncharted Resistance Motorstorm ในช่วงแรก แต่ก็ไม่พอจะฉุดภาพลักษณ์กลับมาได้
ฝั่ง Microsoft ก็ฉวยโอกาสอย่างชาญฉลาดครับ Xbox 360 เปิดตัวก่อน PS3 ถึง 1 ปี แถมมี Xbox Live ที่เป็นระบบออนไลน์ดีที่สุดในยุคนั้นอีกด้วย
ส่วน Nintendo ก็ไม่อยู่เฉย ปีเดียวกันกับที่ PS3 เปิดตัว Nintendo ก็ปล่อย Wii ที่เน้นความสนุกแบบครอบครัว ใช้ Motion Control แล้วราคาถูกกว่าเยอะ
ในขณะที่ Sony ยังพยายามบอกว่าเราคือเทคโนโลยีล้ำอนาคต Nintendo กลับไปจับกลุ่มทุกคนเล่นได้หมด บ้านไหนก็เล่นได้
สุดท้าย PS3 โดนรุมทั้งซ้ายจาก Xbox และขวาจาก Wii กลายเป็นคอนโซลที่เปิดตัวได้แย่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของ Sony
แต่ต้องยอมรับว่า Sony ไม่ยอมแพ้นะครับ เขาใช้เวลาเกือบ 2-3 ปี ปรับปรุงทุกอย่าง ทั้งลดราคา ปรับเครื่องให้บางลง ออก PS3 Slim และ Super Slim
และที่สำคัญคือการเปิดตัวเกม Exclusive ที่เปลี่ยนทิศทาง เช่น Uncharted 2 The Last of Us Demon Souls God of War 3 Metal Gear Solid 4 ที่ทำให้แฟน ๆ เริ่มกลับมารวมตัวอีกครั้ง
ตอนปลายเจน PS3 มียอดขายไล่ตาม Xbox 360 มาแบบเฉียดฉิว สุดท้ายยอดขายทั่วโลกของ PS3 อยู่ที่ประมาณ 87 ล้านเครื่อง เทียบกับ Xbox 360 ที่อยู่ราวๆ 84 ล้านเครื่อง
แต่ถึงจะจบอย่างไม่เลว แต่ Sony ก็เรียนรู้บทเรียนหนักมากจาก PS3 และนั่นแหละที่นำไปสู่ความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ใน PS4
PlayStation 3 คือเครื่องที่พ่ายแพ้เชิงกลยุทธ์ แม้คุณภาพโดยรวมจะดี แต่ด้วยความมั่นใจที่มากเกินไป กับการไม่ฟังเสียงผู้ใช้ทำให้ Sony สะดุดจริง ๆ ในเจนนี้
แต่นั่นแหละคือเสน่ห์ของประวัติศาสตร์วงการเกมครับ ทุกความล้มเหลวคือบทเรียน และ Sony ก็กลับมาได้อย่างแข็งแกร่งในยุคต่อไป
ใครที่มีความทรงจำเกี่ยวกับ PS3 เกมโปรด เครื่องพัง หรือเล่น Uncharted จนน้ำตาไหล มาแชร์กับเราได้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าที่เราจะพาคุณไปขุดลึกอีกหนึ่งเหตุการณ์ในวงการเกมที่คุณอาจลืมไปแล้ว สวัสดีครับ